มาแล้วเรตติ้งทองเอกลงจอวันแรกคิมเบอร์ลี่ซอแววการะเกด2บุพเพเปิดเรื่องย่อสนุก ความหวังกู้เรตติ้งช่อง3ครับหลังลงจอวันแรกละครย้อนยุคอย่างทองเอกหมอยาท่าโฉลงช่อง3เปิดตัวตอนแรกครับนอกจากติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วยังเรียกเสียงฮาจากทีมนักแสดงอย่างมาริโอ้ เมาเร่อคิมเบอร์ลี่สวมบทพ่อทองเอกและแม่ชบาครับนำทัพนักแสดงสายฮาทั้งแพท ณปภาอ้น ศรีพรรณ ต๊งเหน่ง รัดเกล้าเจนนิเฟอร์ คิ้ม ฟรอยด์ ณัฏฐพงษ์ จุ๊บจิ๊บ เชิญยิ้มเป็นต้นครับกระแสตอบรับบอกว่าทั้งสนุกทั้งฮาถึงขั้นบอกว่าคิมเบอร์ลี่นั้นรับบทกากันซอแววเป็นการะเกด2แบบบุพเพสันนิวาสกันเลยทีเดียวเปิดเรตติ้งวันแรกครับได้ไป 4.0 เปิดตัวได้ดีและน่าจะสนุกขึ้นเรื่อยๆด้วยส่วนเรื่องย่อละครเรื่องนี้ครับทองเอกหมอยาท่าโฉลงนั้นผู้กำกับอย่างชุชุดาภาเผยเรื่องราวละครว่าเป็นเรื่องของเด็กหนุ่มที่มีความชำนาญเรื่องตัวยาและวิธีการรักษามุ่งมั่นเป็นหมอเก่งอยู่อย่างเดียวจนอย่างอื่นไม่ได้เรื่องเก่งถึงขนาดแค่หลับตาก็รู้ว่าอันไหนคือยาตัวอะไรและจะมีเรื่องไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวเพราะเราเล่าถึงวัฒนธรรมชุมชนสังคมพุทธศาสนาพระเอกผ่านบททดสอบต่างๆไม่พอยังมีอุปสรรคว่าทำไมปู่ถึงไม่ให้เขาเป็นหมอและดันไปมีความรักกับนางเอกเหมือนจะไปได้ดีแต่ก็มีอุปสรรคเต็มไปหมดเรื่องนี้จัดอยู่ในโหมดพีเรียดโรแมนติกคอมเมดี้ที่มีครบรสแต่แก่นของเรื่องคือยาไทยหมอยาไทย เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวสารวงการบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามข่าวสารและอัปเดตข่าวไปพร้อมๆกันกับเรานะครับอย่าลืมกดติดตาม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันครับ